อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้พาเข้ามาชมสวนทุเรียนนะครับ นี่นะครับ สวนทุเรียนอายุ สิบ ปีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มีเครื่องมือใหม่นะครับ ที่สามารถตัดกิ่งทุเรียนนะครับ แต่งกิ่งนะครับ นี้เราพามาให้ดูนะครับ นี่เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับ เล่มยาวนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เล่มยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ นี่นะครับ ปลายก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้ามมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็คลิปคลิปคลิป เราก็คลิปคลิปนะครับ กรรไกรเล่มนี้ก็สามารถตัดกิ่งได้ต้นอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสิบปีก็ได้นะครับ แต่ตัดล่าง แต่ต้องแต่งกิ่งเฉพาะกิ่งล่างๆนะครับ ถ้ากิ่งบนเราก็ต้องให้ยาวกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ สมัครเล่นนะครับ ก็ซื้อมารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เขาก็ตัดได้เฉพาะต้นเตี้ยๆถึงมือนะครับ ถ้าไม่ถึงเราก็จะใช้บันไดนะครับ นี่เป็นเราเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ วันนี้ก็ทดลองมาใช้นะครับ นี่ก็อย่างดีนะครับ นี่นะครับ ก็พอสมควรนะครับ ก็พยายามแต่งกิ่งให้โล่งๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นโรคนะครับ ตอนนี้เราก็ก็กำลังแต่งกิ่งนะครับ นี่นะครับ ประโยชน์ของการแต่งกิ่งก็ การใช้กรรไกรนี้เราก็ก็ใช้อย่างนี้นะครับ เราก็เอาเข้าไปนะครับ ต้นที่เราพร้อมตัดนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นกิ่งนู่นนะ พร้อมตัดแล้วนะครับ ดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดนะครับ อ่า เราก็ตัดเลยนะครับ ง่ายนะครับ ทีนี้เราก็คีบก็ได้นะครับ นี่นะครับ คมดีนะครับ นี่นะครับ โอ้ กล้วยต้นนี้สุกแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ยังไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ต้นแถวๆข้างหน้านู้นก็ผ่านการแต่งกิ่งมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ผ่านการแต่งกิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้สวยนะครับ เดี๋ยวดูอีกต้นนะครับ ต้นนี้ต้นต้น สามปีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ก็เราแต่งนะครับแต่ก่อน ก่อนเราจะมาแต่งนะครับมันก็มันก็รกพอสมควรนะครับ ความรกนี้ก็จะทำให้ติดเชื้อราได้ง่ายได้ง่ายนะครับสำหรับต้นทุเรียนนะครับ เป็นภัยร้ายต่อต้นทุเรียนนะครับถ้ารกๆเกินนะครับ เพื่อแก้ปัญหานะครับ ต้นที่มีเชื้อราเชื้อราเราก็ ตัดออกให้หมดนะครับ